สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภารัตน์ เพ็งสวัสดิ์ วันนี้จะมาสาธิตการใช้สูตรฟังก์ชันกันนะคะ ไปรับชมได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างแบบประเมินความพึงพอใจ วันนี้จะมีแค่ห้าข้อก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นระดับความพึงพอใจ มีทั้งหมดห้าระดับด้วยกันค่ะ อันนี้นะคะ จะเป็นจำนวนผู้ที่ตอบแบบสอบถามมานะคะ ตัว N นะคะ ตัวนี้จะเป็นค่าผู้ที่ตอบแบบสอบถามมาทั้งหมดค่ะ เราจะมาใช้สูตรในการหาผลลัพธ์กันนะคะ เราจะไปที่ Auto Sum นะคะ และเราก็ไปกดที่ผลรวมค่ะ นี่นะคะ ก็จะขึ้นค่า sum มาให้เรานะคะ มันจะหาค่าได้ทั้งหมดดังนี้นะคะ จาก ซี สี่ ไปจนถึง จี สี่ ได้เลยค่ะ แล้วก็กด Enter ได้เลยนะคะ นี่นะคะก็จะขึ้นค่ามาให้เรา สามสิบห้า กันนะคะ และต่อไปนะคะ ง่ายๆนะคะ เราก็มากดด้านล่างให้ขึ้นเครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ลากมาเลยค่ะ นี่นะคะก็จะขึ้นค่ามาให้เรานะคะ โดยที่เราไม่ต้องคิดต่อค่ะ นี่ก็จะเป็นค่าผู้ที่ตอบแบบสอบถามในครั้งนี้นะคะ ไปเป็นค่าเฉลี่ยหรือ x bar สูตรการหาค่าเฉลี่ยหรือ x bar นะคะ ก็จะใส่เท่ากับก่อนนะคะ และจากนั้นเราก็มาใส่วงเล็บค่ะ ขอโทษนะคะ เราจะมาใส่วงเล็บทั้งหมด สองวงเล็บด้วยกันนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็คือ ห้า คูณด้วย สิบแปด บวกด้วย สี่ คูณด้วย แปด บวกด้วย สาม คูณด้วย เจ็ด บวกด้วย สอง คูณด้วย สอง แล้วก็บวก ด้วย หนึ่ง คูณด้วย ศูนย์ นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ สี่ ต่อไปนะคะเราก็จะมาใส่ ห้า คูณด้วย สี่ สี่ แล้วก็วงเล็บปิด บวกด้วย วงเล็บเปิด สี่ คูณด้วย ดี สี่ นะคะ แล้วก็วงเล็บปิด บวกด้วย ขอโทษนะคะ บวกด้วย วงเล็บเปิด สาม คูณ อี สี่ แล้วก็วงเล็บปิด บวกด้วย แล้วก็วงเล็บเปิด สอง คูณ เอฟ สี่ วงเล็บปิด บวกด้วย วงเล็บเปิด หนึ่ง คูณ จี ห้า แล้วก็วงเล็บปิด ต้องใส่วงเล็บปิดสองชั้นนะคะ แล้วก็กดตกลง ค่าเฉลี่ยของเรานะคะจะอยู่ที่ สี่จุดสอง นะคะ และเราก็ จะลากลงมาเลยนะคะ เราจะ ที่เราต้องการนะคะ เราจะให้จุดทศนิยมเป็นสองตำแหน่งนะคะ เราก็กดตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ทศนิยมเป็นสองตำแหน่งนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ค่าเฉลี่ย นี่นะคะ เราก็จะได้ค่าเฉลี่ยของผู้ที่ทำแบบสอบถามแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ทำคล้ายๆกับวิธีหาค่าเฉลี่ย กันเลยนะคะ เราไปกดที่ ร้อยละค่ะ และเราก็ทำ เครื่องหมายเท่ากับก่อนนะคะ แล้วก็เราก็ ใส่วงเล็บเปิดสองชั้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็ไปกดที่ ระดับความพึงพอใจนะคะ เราก็ เอาห้าคูณด้วย ซี สี่ นะคะ แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ แล้วก็ บวกด้วยวงเล็บเปิด แล้วก็ใส่เป็น ระดับความพึงพอใจที่สี่คูณด้วย ดี สี่ ค่ะ แล้วก็วงเล็บปิด บวกด้วยวงเล็บเปิด สามคูณด้วย F ขอโทษค่ะ สามคูณด้วย อี สี่ นะคะ แล้วก็วงเล็บ ปิดค่ะ บวกด้วยวงเล็บเปิด สองคูณ เอฟ สี่ วงเล็บปิด บวกด้วย วงเล็บเปิด หนึ่งคูณ จี สี่ วงเล็บปิดสองชั้นนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำไปคูณ กับหนึ่งร้อย หารด้วย วงเล็บเปิด จำนวนทั้งหมดคือ เอช สี่ ค่ะ เอช สี่ แล้วก็คูณด้วยระดับ ความพึงพอใจนะคะ แล้วก็วงเล็บ โอ้ยขอโทษค่ะ แล้วก็วงเล็บ แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ เราก็เอาจำนวนทั้งหมดนะคะ มาคูณกับ ระดับความพึงพอใจที่จำนวนมากที่สุดก็คือห้านะคะ แล้วเราก็มา วงเล็บปิดค่ะ แล้วเราก็มา enter นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็มาทำแบบเดิมเลยนะคะ เราก็ไปกดที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ ให้ขึ้นตัวบวกสีดำนะคะ และเราก็ลากลงมาเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ร้อยละเปอร์เซ็นต์กันแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะไม่เอาเป็นแบบ จุดทศนิยมนะคะ เราก็มาปรับนะคะ นี่นะคะ เราจะเอาแบบไม่เป็นจุดทศนิยมนะคะ นี่นะคะ หน้าตาร้อยละของเราค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำสูตรของ เอส ดี กันนะคะ ก็คือค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ เราก็ใส่เครื่องหมายโอ้ย เราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ และก็ต่อไปนะคะ ก็จะใส่เป็น ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่เป็น เอส คิว อาร์ ที นะคะ เป็น square root ค่ะ และเราก็ใส่วง และเราก็ใส่วงเล็บเปิดไปสามชั้นนะคะ แล้วก็ดูที่ระดับความพึงพอใจนะคะ ระดับ ห้า นะคะ ห้า ยกกำลังสองก็คือ ยี่สิบห้า นะคะ คูณด้วย ซี สี่ เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ อันนี้นะคะจะแตกต่างจากค่าเฉลี่ยและร้อยละนะคะ โดยค่าเฉลี่ยและร้อยละนะคะ เราจะใส่เลขห้าไปเลย แต่ถ้าค่า เอส ดี นะคะ จะต้องนำไปยกกำลังสองนะคะ แล้วก็บวกด้วยวงเล็บเปิด สี่ ยกกำลังสองนะคะ ก็คือ สิบหก ค่ะ คูณด้วย ดี สี่ นะคะ แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ บวกด้วย วงเล็บเปิด สาม ยกกำลังสองนะคะ ก็คือ เก้า คูณด้วย อี สี่ นะคะ แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ บวกด้วยวงเล็บเปิด สอง ยกกำลังสองนะคะ ก็คือ สี่ คูณด้วย เอฟ สี่ นะคะ แล้วก็วงเล็บปิด แล้วก็บวกด้วยวงเล็บเปิด หนึ่ง ยกกำลังหนึ่งก็จะได้หนึ่งนะคะ หนึ่ง คูณ จี สี่ นะคะ แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ วงเล็บปิดจะใส่เป็นสองชั้นนะคะ และเราก็จะมาหารด้วยจำนวนทั้งหมดนะคะ ก็คือ เอช สี่ ค่ะ แล้วก็จะลบด้วย แล้วก็ แล้วก็จะลบด้วยวงเล็บเปิดนะคะ แล้วก็จะลบด้วย i i สี่ ยกกำลังสองนะคะ เราก็จะใช้เครื่องหมายเหมือนหมวกนะคะ แล้วก็เราใส่เลขสองค่ะ และเราก็ใส่วงเล็บปิดสองชั้นนะคะ โอ้ยขอไปค่ะ ใส่วงเล็บปิดสองชั้นนะคะ แล้วเราก็กด enter ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ค่า เอส ดี มาแล้วนะคะ เราก็ทำแบบเดิมค่ะ เรากดที่ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ให้ขึ้นตัวบวกเป็นสีดำนะคะ แล้วเราก็ลากลงมาค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้จุดทศนิยมของตำแหน่งนะคะ แล้วนะคะ นี่นะคะก็คือ นี่นะคะ ก็คือค่า เอส ดี หรือว่าค่าเบี่ยงเบนนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเกณฑ์การประเมินแปลผลว่าจะได้มากที่สุด มาก ปานกลาง น้อย น้อยที่สุดนะคะ โดยเกณฑ์นะคะ เราจะตั้งไว้ด้านล่างตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ให้เราใส่เครื่องหมาย ต่อไปนะคะ เราใส่เครื่องหมายเท่ากับเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่ เราใส่เครื่องหมายเท่ากับแล้วนะคะ เราก็ใส่เป็น if ค่ะ แล้วเราก็ใส่วงเล็บนะคะ เราใส่เป็นวงเล็บเปิดค่ะ เราก็ใส่เป็นค่า ไอ สี่ นะคะ นี่นะคะ ค่าเฉลี่ยก็จะมาจากตรงนี้นะคะ แล้วก็จะใส่เป็นมากกว่าหรือเท่ากับนะคะ สี่จุดห้าหนึ่ง นะคะ และเราก็ใส่ลูกน้ำค่ะ และเราก็ใส่ฟันหนูนะคะ และเราก็พิมพ์ว่ามากที่สุดค่ะ และเราก็ใส่ฟันหนูนะคะ ขอโทษค่ะ เราก็ใส่ฟันหนูนะคะ แล้วก็ใส่ลูก ใส่ลูกน้ำค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ใส่เป็นค่าเหมือนเดิมนะคะ เราก็ใส่เป็นค่าค่ะ แล้วเราก็ใส่วงเล็บเปิดนะคะ แล้วเราก็ใส่ค่า ไอ สี่ นะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าค่ะ แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับนะคะ จะอยู่ที่ สามจุดสามจุดห้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็ใส่ลูกน้ำค่ะ แล้วก็ใส่ฟันหนูนะคะ แล้วก็ใส่อยู่ที่มากค่ะ อยู่ที่มากนะคะ แล้วเราก็ใส่ฟันหนูนะคะ แล้วก็ใส่ลูกน้ำค่ะ แล้วเราก็มาใส่ค่าเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็มาใส่เป็นวงเล็บเปิดค่ะ แล้วเราก็ใส่เป็นค่า ไอ สี่ นะคะ แล้วก็เครื่องหมายมากกว่า แล้วก็เท่ากับ สองจุดห้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็ใส่ลูกน้ำค่ะ แล้วก็ใส่ฟันหนูนะคะ และ สองจุดห้าหนึ่ง นะคะ จะอยู่ที่ปานกลางนะคะ แล้วเราก็มาใส่ฟันหนูนะคะ แล้วก็ใส่ลูกน้ำค่ะ และต่อไปนะคะ เราก็มาใส่ โอ้ย ขอโทษค่ะ เราก็มาใส่ค่าค่ะ แล้วเราก็มาใส่วงเล็บเปิดนะคะ แล้วเราก็มาใส่เป็นค่า ไอ สี่ นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะ แล้วก็เท่ากับ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็มาใส่ลูกน้ำ แล้วก็ฟันหนูนะคะ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง จะอยู่ที่น้อยนะคะ แล้วก็มาใส่ฟันหนูนะคะ แล้วก็ใส่ลูกน้ำค่ะ ขอโทษนะคะ แล้วก็ไปใส่ค่าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใส่วงเล็บเปิดค่ะ แล้วก็ใส่เป็นค่า ไอ สี่ นะคะ แล้วก็เครื่องหมายมากกว่า แล้วก็เท่ากับ หนึ่ง นะคะ แล้วก็ใส่ลูกน้ำค่ะ แล้วก็ใส่ฟันหนูไปสองซี่นะคะ แล้วก็หนึ่งนะคะ จะอยู่ที่น้อยที่สุดค่ะ แล้วก็ใส่ฟันหนูนะ โทษค่ะ ใส่ฟันหนูนะคะ แล้วก็ใส่วงเล็บปิดไปห้าชั้นกันเลยนะคะ แล้วก็กด Enter ค่ะ นี่นะคะ ก็จะขึ้นเกณฑ์การประเมินให้เราแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ก็ทำแบบเดิมค่ะ ไปกดที่กล่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ให้ขึ้นตัวบวกสีดำนะคะ แล้วเราก็กดลากลงมานะคะ นี่นะคะ ก็จะขึ้นเกณฑ์การประเมินให้เราแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมารวมค่าด้านล่างกันตรงนี้นะคะ เราก็จะไปคลิกที่ Auto Sum เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็ไปกดที่ผลรวมค่ะ และเราก็จะรวมตั้งแต่ หนึ่งถึงแปด นะคะ ลากลง นี่นะคะ เราก็จะลากลงมาเลยค่ะ และเราก็กด Enter นะคะ นี่นะคะ เขาก็จะรวมผลให้เราแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็คลิกแบบเดิม เราก็ทำแบบเดิมเลยนะคะ ลากไปจนถึงตัว N นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ผลรวมมาแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ค่าเฉลี่ยนะคะ เราจะคิดเป็นแถว เราจะคิดเป็นแถวนี้นะคะ แล้วเราก็ไปกดที่ Auto Sum นะคะ แล้วเราก็กดที่ค่าเฉลี่ยค่ะ นี่นะคะ เขาก็จะขึ้นสูตรแล้วก็ลากมาให้เราแล้วนะคะ เราทับเราก็กด Enter นะคะ นี่นะคะ เขาก็จะรวมผลค่าเฉลี่ยมาให้เราแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็กดที่เครื่องหมายบวกนะคะ แล้วเราก็ลากไปจนถึงค่า เอส ดี นะคะ นี่นะคะ เขาก็จะรวม นี่นะคะ เขาก็จะรวมผลมาให้เราแล้วนะคะ นี่นะคะ หน้าตาของการคิดค่าเฉลี่ย อ่า ก็เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ